เวลาเฮาเอาฟางคลุมโคนทุเรียนนี่พี่น้อง เฮาอย่าเอาชิดเด้อพี่น้องให้เว้นช่วงอันโคนข้างล่างนี่ ให้เพิ่นถืกแสงแดด เพราะว่าอันบ่ซั้นมันสิเกิดเชื้อราเนาะ แต่ว่าเรื่องอันป้องกันเชื้อราเฮาก็ต้องฉีดดูๆ ฉีดบ่อยๆ คือกัน เฮาเอาฟางมาอันทับไว้ให้เพิ่นเป็น เห็นบ่พี่น้อง นี่ฟางรุ่นเก่าก็สิเป็นปุ๋ยแล้วพี่น้อง เพิ่นแตกยอด ยอดเพิ่นออกมาเพิ่น เวลาเพิ่นแตกยอดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง งากองแหน่จักหน่อย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ อันข้างล่างนี่เดี๋ยวเราต้องเลาะตัดถิ่มหมดเลยนี่ บ่เอาไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหดน้ำแล้วมัน คันเอางาไว้ต่ำแล้ว เชื้อรามันมาไว ใต้โคนนี่ต้องระวังให้ดี การคลุมโคน การไอ้นี่ เสี่ยงต่อการเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะพี่น้อง เราต้องเว้นช่องไว้นะ แตกยอด วางทับถมกันไว้หลายๆ ฟางรุ่น เดี๋ยวอีกจักเดือนเราก็มาวางทับกันอีก มีใบไม้ใบหญ้าเราก็มาวางทับกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ก็คืออันใหม่ที่เรามาวาง นี่ก็คืออันเก่าที่มันทับถมกันไว้จนว่ามันเป็นปุ๋ยแล้ว เราก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ แหล้วพี่น้อง มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเราก็สิเอามาใส่นี่ นี่คือพวก บอกง่ายๆ ว่าเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินเนาะค่ะ เพราะว่าดินเฮามันเป็นดินล้วนปนทราย มันบ่มีอันสารอาหารเท่าใดเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ด